เด้อทุกคน โอ้ เก็บบักม่วง เก็บบักม่วง
นี่เจ้าบ่เอาอีก
เอาแล้วเราจะได้เก็บผักด้วย เก็บบักม่วงไปกรุงเทพพี่น้อง
โอ้มันสูงโอ้สูงมาก
ใส่ใส่ นี่นี่ลุงนี่เด้ นี่เด้ ซูมก่อนดูเด้ ลูก มีแต่มดแดง มดแดง มดแดง เก็บมดแดง มดแดงเยอะ ขึ้นบ่ได้ ฮะ มีแต่กันแม่เป้งเพิ่นว่า เนี่ยบ่ได้ ว้า <laughs> ใส่ล่ะ อี
ตกใจ
คนเก็บ คนเก็บยัง
ดัง
เอาเอาเอา ใส่ล่ะ โอ้ แตกอีกแล้ว อู้ ช่างเก็บมะม่วงหยังเสีย ว่าจะเก็บบักแข้งไปต้มน้ำด้วยนี่ กินกับอันนั้นไหม นี่บักแข้งพี่น้อง นี่อันนี้เขียวเสวยเด้อพี่น้องนี่อันนี้ ถึกดังเหรอเด้อ ยังแบบอยู่
มี
มาสิมาเก็บผักหวานมาลวก เขาเก็บไปซ้ำพี่น้องเอ้ย มะลิมามาปิ้งใหญ่แล้ว เห็นบ่พี่น้องส่วนที่เก็บได้เพิ่น โอ้ยลุ่นลุ่นลุ่น เก็บบักแข้งไปลวกพร้อม กินกับ น้ำพริกปลาทู กินแบบธรรมชาติเฮานี่แหละพี่น้องตัวเฮาจะได้กินเทื่อนึงเนาะ เราเราจะไล่มาทีนึง เราก็เก็บแบบนี้แหละ มันกำลังมีหมากพี่น้อง ต้มมะแข้ง นี่เด็พี่น้องเอ้ย พูดนะนี่สำนีก็ พอและวะอุ้ยหังมดแดงพี่น้อง <laughs> ไปเลย คนเก็บผงม่วง <laughs> เอ้พี่น้อง บักม่วงบักม่วงโอ้มันตกแตกบ่ล่ะ บ่แตก อันนี้พี่น้องลูกไง บื้อ พูดนะ นี่เหลืองแล้ว